ฟังบาดนี่
ให้ว่าน้ำบัวครับ
ว่าน้ำ
โอ้สิว่าน้ำลอง
อุอะลาคะควยชนะหีตุด
คาถาอหยังเกาะ
ฮะ
คาถามหาเสน่ห์บ่นี่
มหาเสน่ห์
โอ้
ว่า
สิว่าน้ำกลนได้บ่นี่
เออ
ว่าจังไดเกาะ
ฮะ
ว่าจังไดเกาะว่าหัน
อุอะลาคะควยชนะหีตุด
อุอะลาคะ
หีตุด
ตด
เออขังแล้วขังแล้ว
ขังแล้วมันว่าลองตามมัน
<laughs> เจ้าของคันเลี้ยนวิซ่าละอยู่น้ำกันบ่ได้เด้บาทนี่เจ้าของก็ต้องกลับบ้าน
โอ้ ผมคือจะเป็นทำฮอดน้ำหลวงตาแท้เนาะบัดนี้เนาะสิคิดฮอดได้บาทเนี่ย
อันก้อนสิไปหอมแก้มเขาแน่
ฮะ
หอมแก้มเขาบ่มีคนดอก
มันสิดีวะหลวงตา
ดีบ่มีคนดอก กำลังใจกำลังใจให้หลวงแม่แน่ หลวงแม่สิซื้อมอเตอร์ไซค์ให้
หลวงแม่ ลูกไม่อยากได้ดอกมอไซค์ลูกอยากได้รถ BM
เอ้ยบ่มีปัญหาเรื่อง BM เอาบีปลาบีหัวก็ได้
โอ้ มันคนละบีหลวงแม่
นั่นล่ะร่วมใจกันเลยหอมกันจุ๊บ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 
โอ้ย
ให้เขาหอมจากของบ่จันนะ
<laughs>
เออบ่หอมก็ได้สนะแต่ว่า เขาสิไปน้ำจากของเด้ก้อนสิไปเขาสิสีกได้บาทนี่
เอา
สิสีขาล่าเพศได้บาทนี่ เนาะ
ในเรื่องมันคือว่าจังสัน
บ่ว่ากะจางเขาสิไปน้ำเจ้าของขั้นอยู่นี่ยันคนมาขามาตีขั้นสิไปน้ำรักสวมรักษาเจ้าตัวเนาะ
โอ้สิถอดกายทิพย์ไป
แมน
สิถอดกายทิพย์ไปน้ำจันทโคลบ
จ้าเขาสิซิกแล้วนะ
ก่อนสิไปนี่
ยาเฝ้า
มีอหย่างยาฟ้าวคือสิกไว้แท้
เขาอยากจิกเนาะเขาอยากไปน้ำเจ้าของ
โอ้ย ปาด ซิกแล้วบอล โอ้โห
จะเอิญเขาหลวงแม่ได้บาทนี่
ให้เอิ้นว่าจังได
เอิญแม่แม่ก็จะเอิญว่าพ่อ นะพ่อไปน้ำกันเนาะพ่อเนาะ
ไอ้บอยตอนซ้อมคือว่าจังซี่
มาหยัง
คือว่าจังซี่
ฮะ
เลือดสีนี่ต้องมอบผ้าอบก่อน
อุ้ยลืม
ต้องมอบผ้าอบก่อนต้องค่อยไป
อีหลาเฝ้า
โอ้ย ต้องมอบผ้าอบก่อนเด้อ
พระอบกับ
โอ้ยหมอลำจำก่อนบ่ได้แล้วเนี่ย เลยสิว่าจบเรื่อง
จบเอาจบจบ
โอ้นี่ว่าอบโอ้อันนี้หลวงแม่มอบให้
นี่พระอบ ไปฮอด มอบให้ ไปฮอดบ้านจังเปิดไปฮอดกลางทางอย่าเปิดมันสิเป็นอันตรายแก่เจ้าของ
เป็นอย่างมันจะอันตรายอย่าง
อันตรายหลายต้องเชื่อฟังอาจารย์นะ
เปิดบ่ได้เลยบ่
จ้า
โอ้ยอังเทคิดอยากเปิดเฮ็ดจังได
หลวงแม่ตบเด้
โอ้ย อังสันก็คือสิบ่กล้าเปิดดอกกระสันยันถึกตบ
จ้า
แสดงว่าหอดบ้านหอดซองจังเปิด
จ้าปะ
กลางดงพงป่าหามเปิด
แมน
มันสิมีอันตราย
จ้า
อ่ะจังสันบ่เบาหลายยายหังดอกลูกศิษย์ไปขอตัวไปเก็บของก่อนบัดนี่
จ้าไปน้ำกันหลวงแม่สิไปส่ง
ลมที่ไปส่งอีกที
เอาไปส่งเบียดปลาแหละจังสิกลับขึ้นมา
โอ้ย ลูกกวางต่อกวางคือมาพ่อคนบางทีเนาะบัดนี้เนาะ
อย่าจมได้
อ่ะไปก็สั่นไปไป